กลองสว่วนนี่ก็ามาล้างไปป่ะปวดตีเลยค่ะ ครับรุ่นราคาเนอะเนอะเองาาเรอุ่นราคาเนาะเนอะเองรุ่นราคาแนอะ เราจะพันรุดรองพันได้จะสอบเสียงไหมฮะเด็กบ้านเลยยูซงใช่ไหมฮะเอ๊ะคือยูซงยูซงก็ยัง

Go, go, cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn สิบล uh, MM. oh, oh, ้อนั่นสิบล้ออู้หกระเทาะเบียนเบียดเลยโอ้ยโอ้โหยวเรอก็ทนลุอะนั่นไงครั

ตาตาประชัดคือตัวมังงอกมังมีมีสุกแนวเลยส้านตัวบาลชิ่งเนี้ยใส่โซ่เนาะแนวเลยเนาะสารนนท์วิปอกย đây bằng nhau nhau nhưng bắn còn để bằng nhau, nha gì nha không nhau đưa đi là nè con con cái cái cầu cái cầu là cái cầu là cái cầu cái cầu cái này là cái cầu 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 là cái là cái cầu là cái cầu là cái cầu là là

อไรเนาะอันนี้มันอะไรที่น่าจะบอร์ได้ได้มาหาล้านคนเดียวเลยไหนัรโอ้ลมัักเนาะโอ้เห็ดหลังหม่แล้วขนามก็สันก็กิดซื้อป้ายรถจ้ะซื้อออกเอาก็บอกไปซื้อเอาซื้อเบอเด็เจ้าาแปดตอมันออกขแปดม่ว่างมากแเอยยังแนวได้มันตเนะ บอกเจาก็ไซื้อฟันมากฟัาฟัา้ากูเ่อันขอเ่อ้เป็นอกินปไเนาะพอ่ซื้อมดกู่ได้เนยเ้จัเรไเห็นล่าไม่เป็ไเราไปตมกขนมโคกแสยมไมเห็นขึ้น ăn cái <laughs> gì ăn cái gì ăn cái gì ăn cái ăn cái gì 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 ăn ก็ไม่หินหยาติดอ่ามาหินหยาไล้ไลมันก็เศ้าน้องวานหน่อยน้องก็ใส่วานดำกบปุงตกหมอไม่ได้สั่งวานตกจากการเห็นวเลา้ปเลยไปแล้วเนาะไปเล ตุ้มตีตีตาเนีเอาตุ้มจางๆตีงเห็คน่างคนเสียกุนเอิใตีอใส่กอนใส่ีอ่ะใเห็ดจตีสี่ีกคนเห็ดลายกูนี่จ้าบ้านีคนเห็ดลายกูน่างปงเห็ดนั่นง

อิเียแซนมาสนนเอะอันนั้นทิ้งแดงเอ็มลอยด์แล้วเ่าวอะวว่าแม่ตกหูห้าวบุกอันส่น้ำตาขาใจใสแล้วเหรอเาใส่ีอ่ะไปคับเลือดมันโตลอบกันสานกระพักกสีตามันโต

วางข้างนอกไปจนอ่ะถ้าแล้วถ้ากำลังดันมากไหมแค่แรกมีแค่ขั้นไดเลยนะกินอะไรเป็นไงกินแล้วก็อิ่มแล้ว ไปินเขามื <z> ่อขีขาขีขาตามชุดเล็กขีขาอ้อเด้อพี่ะเลเขาบกินเ้าบกินมาล้วลูกเสาหาเยร์อะไรเนาะสวยมันตามบุกินเออเออเออมมันคุกคินวเสาได้ไปกิน่เนี่ยเด็สเห็ ขันของก็เห็ดของเกิดตัวเห็ดแล้วเลยจะไปเอาซาว่ะเอาขี้นกนด่หลุมปลาดุกเป็นโน่นนี่จังหยาเลยย่างหรอบอกงาเอาลูกไก่มาให้งาอยู่มีอะไรไม่เอามีเพื่อนไม่เอา

โอ้ยาเนี่ยตอนนี้มันตัดกันตัดกันยอยางไรห้มันวานเนาะากินยายาเนี่ยแหบนีเ้ยนม่ลงมาถามเาก็บอกดเนีเอาเะ นี่ยุงมาจากานี่นี่รักแฟดยังมีรักแฟดที่สนต้นไหนี่ไรนีงวป็นนีต้น้นจะมาใี่ไหนจะเข่าหันมีบอลเดี่ยวเนี่ยเขาเลาะยืมเงินจานที่มึอีกต่อนะโอ้โถ่โอ๊ยได้จะบอกเป็นยี่ไะ